มีน วาดรูปอะไรอ่ะ
ก็ รูปร้านเบเกอรี่ในฝันของมีนไงที่มีนบอกว่ามีนอยากเปิดร้านเบเกอรี่อ่ะมีนก็เลยวาดเป็นรูปดูเป็นไง ดีไหม
อืม
โอ้โหนี่มีนนึกว่าเด็ก5 ขวบวาดเอาไหนอะไรเป็นยังไงอธิบายสิ
ก็นี่ไงเป็นร้านสีขาวแล้วก็ประตูตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ2ต้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งมีสัก 2-3 โต๊ะก็พอเอาไว้ให้แขกถ่ายรูป
นี่ เป็นแฟนสถาปนิกทั้งทีเนี่ยวาดแค่นี้เสียชื่อหมดนี่แต่วาดให้ใหม่นี่โต๊ะใช่ไหม
ก็โต๊ะสิ
โอเค
เนี่ย
แต่วาดให้โอเคจบ
ถ้าอย่างนั้น ฉัดเป็นคนออกแบบร้านเบเกอรี่ให้มีนแล้วเดี๋ยว เกื้อเป็นคนสร้างให้เอง
จริงด้วยพอดีเลย ฉัดเป็นสถาปนิกส่วนเกื้อเป็นวิศวกรคนหนึ่งออกแบบแล้วคนหนึ่งก็สร้าง
เอ้า แล้วพาวอ่ะ พาวไม่เห็นมีตำแหน่งอะไรเลยเนี่ย
พราวก็เป็นผู้จัดการร้านให้มีนไงมีนจะอยู่แค่หน้าเตาก็พอ โอเคไหม
โอเค
ก็ได้
อืม
ลุย เฮ้ อันนี้แกะใช่ไหม
ต้นไม้
อ๋อต้นไม้
ต้นไม้ต้นเล
ดูไม่ออกเลย
็ก
อ๋อ
ต้นไม้
นึกว่าโดดนับแกะ นอนไม่หลับหรือเปล่าปกติอะ อันนี้อะไร สับปะรดใช่ป่ะต้นสับปะรด
พรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me.
อะไรเนี่ยฉัด
ก็เราทำเค้กไม่เป็นน่ะแต่เราทำร้านเค้กได้ก็เลยทำมาให้ แบบนี้ปะที่ฝันไว้อะ
จากแบบง่อยๆของมีนทำออกมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็คนมันเก่งอ่ะนี่เรานั่งทำเป็นตั้งหลายคืนเลยนะ มีน เราสัญญานะว่าวันหนึ่งอ่ะ เราจะให้ของขวัญวันเกิดมีเป็นด้านนี้ของจริงเราจะออกเงินให้ทุกอย่างเลย โอเคปะ
ไม่โอเค ร้านของเรามีนก็อยากมีส่วนร่วมช่วยกันสร้าง ถ้าฉัดใช้เงินฉัดคนเดียวมันก็เป็นร้านของฉัดคนเดียวอะสิเราออกกันคนละครึ่งดีกว่า
ตามนั้น
แต่ว่าฉัดต้องเก็บเงินเองด้วยนะห้ามใช้เงินพ่อแม่เด็ดขาด
เอ้าทำไมอ่ะแล้วถ้าพ่อแม่เขาอยากให้ทำไงอ่ะ
ก็มันไม่ภูมิใจไงฉัดอะไรที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะมันมีคุณค่ามากกว่า มีนเองก็จะทำงานเก็บเงินเองเหมือนกัน
อ่าฮะโอเคครับมีนอยากทำอะไรก็ทำตามนั้นเลย ได้เวลาอธิษฐานแล้ว
ขอให้ มีนกับฉัด ช่วยกันเก็บเงินสร้างร้านเบเกอรี่ร้านนี้ให้สำเร็จด้วยเถอะ
เป่าด้วยสิ คำอธิษฐานจะได้เป็นจริง เรื่องที่เราจะสร้างร้านนี้ด้วยกันน่ะ เราพูดจริงๆนะมีน เราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วอะ ฝันของเราใกล้จะเป็นจริงแล้วนะมีน
ฝันของเราเหรอ ฝันของเราเหรอใช่ ฝันร้ายอะสิ มีนคิดว่าตัวเองโชคดีที่มีรักครั้งแรกก็ได้เจอรักแท้เลย มีนวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเปิดร้านเบเกอรี่ด้วยกัน เราจะจัดงานแต่งงานที่ร้าน พอเรียนจบ มีนก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินทุกวัน มันก็จะสำเร็จแล้วว่าชาติ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมาพังลงเพราะความไม่รู้จักพอของชาติน่ะ มันสมควรแล้วเหรอมีสมควรได้รับแบบนี้แล้วเหรอ
มีนเราขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษ มีไม่ยกโทษให้ ออกไปเลยนะ แล้วเก็บเศษขยะของฉันเอาไปด้วย ไปสิไป
หายใจเพื่อให้พ้นไปวันวัน ยิ้มมีเพียงเพื่อใช้บางคราวเท่านั้น เพราะแค่เวลาที่ผ่านพาฉันไปยังเหตุการณ์เดิมซ้ำๆก็มันฝังใจ วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉัน อยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา